สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ คลิปนี้มีส่งเหรียญมาขายอีกแล้วนะครับ ก็สมาชิกท่านนี้ก็ส่งมาขายเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญในกล่องเป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากันเลยนะครับ แกะกล่องกันเลยนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ ซื้อจริงหรือโม้ดูเอาเองดีกว่านะครับ เพราะว่า หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์สอบถามซื้อจริงหรือเปล่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ อยากให้ลองมาดูคลิปดูนะครับ คลิปของผมว่า เป็นคลิปแบบไหนนะครับ ซื้อจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาแกะดูเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ อยากจะส่งมาขายก็ส่งรูปมาได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทครุฑนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ5 บาทครุฑตรงนะครับ อันนี้ก็คือสภาพผ่านการใช้งานนะครับ5 บาทครุฑนะครับ <coughs> ซื้อเริ่มต้นที่30 บาทนะครับ เหรียญละ30นะครับ แบบนี้นะครับ ใครมีเยอะๆอยากจะขายทักมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็รับซื้อนะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับ อันนี้คือแยกมาให้นะครับ คัดมาให้นะครับว่า น่าจะเป็นสภาพ เดี๋ยวดูอันนี้ด้วยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ น่าจะเป็น1 บาทครุฑอันนี้คือ อันนี้ก็บาทครุฑเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็บาทครุฑเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็1 บาทครุฑ เดี๋ยวผมค่อยนับจำนวนแล้วก็ค่อยคิดนะครับ ว่าเท่าไหร่นี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีเหรียญส่งมาขายจริง ๆ นะครับ ช่องผมซื้อจริงนะครับทำคลิปแล้วก็ต้องซื้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้องเขาคัดสภาพมา โอ้ปนแล้วปนแล้ว เดี๋ยวลองมาดูนะครับ อ๋อ นี่คัดแยกมานะครับ มีขาแว่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปนับจำนวนแล้วกันนะครับ ว่ากี่เหรียญ แต่ว่าส่งมาให้ดูมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่ามีเหรียญส่งมาขายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาทครุฑนะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับเพื่อนๆ รับซื้อทุกสภาพนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแยกมานะครับ น้องเขาน่าจะคัดเหรียญแล้วนะครับ แล้วก็มีแบบนี้แยกมาด้วยนะครับ ก็ซื้อเหรียญละ 20 ถึง 25 บาทนะครับ 20 ถึง 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ1บาทครุฑนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็รับซื้อหมดเลยนะครับ ก็ ใครมีก็ลองส่งรูปมาได้นะครับ เหรียญ1บาทครุฑเหรียญ1บาทครุฑแล้วก็เหรียญ5บาทครุฑตรงนะครับ ส่วน5บาทครุฑเฉียงก็คือราคาจะไม่สูงนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือ เก็บรอราคาก่อนก็ได้นะครับ เหรียญที่พอจะขายได้ช่วงนี้ก็คือครุฑตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็1บาทครุฑนะครับ1บาทครุฑก็ซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับ ราคามีขึ้นมีลงนะครับ ก็ใครมีอยากจะขายก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไป เช็คจำนวนอีกทีนึงนะครับ ผมแจ้งยอดตอนนี้ไม่ได้นะครับว่ายอดโอนเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นยอดไว้ให้นะครับ ว่าคลิปนี้ได้รับเงินไปเท่าไหร่นะครับ ก็สั้นๆนะครับ ใครมีเหรียญ1บาทครุฑอยากจะขาย ทักไลน์มาได้เลยนะครับไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ติดต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 20 บาทนะครับ20 25 บาทนะครับ เหรียญ1บาทครุฑรับซื้อทุกสภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านใช้หรือ UNC ก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาจะสูงกว่าสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ